สวัสดีครับ สำหรับทุกท่านที่กำลังต้องการซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับ ดีกรุ๊ป ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช วันนี้อยู่ที่ Royal Hill บ่อวินนะครับ พามาดูคอนโด Royal Hill ห้องนี้เป็นห้องพร้อมขายนะครับ เป็นห้องเปล่าพร้อมขาย เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดก่อนนะครับ พื้นที่ของห้องเนี่ย ยี่สิบห้า ตารางเมตร บวกนิดหน่อยนะครับ ในส่วนตัวเลขหลังเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในรายละเอียดให้นะครับ ยี่สิบห้า ตารางเมตรก็จะได้ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่กว้างเท่ากับครึ่งห้องนอน ผมไปที่ไหนก็แล้วแต่จะสังเกตว่าห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำนี่เป็นปัจจัยหลักนะครับ ที่ผมจะ present ให้คุณเห็นว่านอกจากห้องนอน ห้องนั่งเล่นอะไรก็แล้วแต่ห้องน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยหลัก เราใช้ห้องน้ำวันละ สองสาม รอบ เราใช้ห้องนอนแค่วันละรอบเดียว ใช่ไหม ดังนั้นห้องน้ำสำคัญ เช่นกันฮะ ห้องน้ำเนี่ยกว้างเท่ากับครึ่งห้องนอนครับ <laughs> น่าสนใจมาก แล้วก็ห้องนี้ที่ดู มันจะมีสองฝั่งนะครับ คอนโดเนี้ยมีสองฝั่ง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะติดถนนนะครับ ติดติดถนน อีกฝั่งหนึ่งจะติดสระน้ำนะครับ ฝั่งที่เราให้คุณดูเนี่ยเป็นฝั่งที่ติดสระน้ำ นี่เราออกมาที่ระเบียงละ ออกมาที่ระเบียงครับ ข้างล่างฮะ ผมมีความใฝ่ฝันว่า ผมจะมาซื้อคอนโดนี้ แล้วก็เช้าๆเย็นๆผมก็จะมานั่งที่ระเบียงดูสาวๆอาบน้ำ ผมเป็นคนอย่างนี้ <laughs> เออเออเออผมเป็นคนอย่างนี้ อันนี้หมายถึงถ้าคุณชอบห้องนี้ แล้วก็ <laughs> คุณอาจจะไม่ได้ชอบมาดูสาวๆอาบน้ำ แต่คุณอาจจะชอบวิวสระน้ำอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เห็นเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน ฮัลโหล เพื่อนบ้านนะครับ คุณก็จะเห็นเพื่อนบ้านอย่างนี้นะ เออเออเออ อันนี้บอกไว้เผื่อคุณชอบเหมือนผม <laughs> ก็เอ่อที่ให้ดูนี่เป็นชั้นห้านะครับ ก็จะมีทุกชั้นแหละนะครับ มีทุกชั้น มีชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นหนึ่งก็แล้วแต่ อันนี้เป็นห้องนอน เราอยู่ในห้องนอนนะครับ ห้องนอน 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 นะ ก็คอนโดก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้มันจะมีเสียงมันจะก้องหน่อยนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์อีก แปด ชิ้นที่มอบให้ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดใส่รายละเอียดไว้ตรง description นะครับ ก็แล้วกันว่าไอ้เฟอร์นิเจอร์ที่จะให้ แปด ชิ้นเนี่ย มันไม่ใช่ห้องเปล่าแบบนี้ ในวิดีโอที่คุณเห็นเนี่ยเป็นห้องเปล่าก็จริง แต่ว่าเวลาที่คุณซื้อเนี่ย เรามีเฟอร์นิเจอร์ให้อีก แปด ชิ้นนะครับ เป็นโซฟา เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ รวมถึงแอร์ รวมถึงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มเติมให้นะฮะ เดี๋ยวเราเพิ่มเติมให้แต่เบื้องต้น เราพาคุณดูห้องก่อนนะครับ เป็นคอนโดนะ เปิดประตูเข้ามานะฮะ อันนี้เป็นทางเข้านะ ประตูเข้านะ นี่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  เปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็จะเจอ ห้องโถงนะครับเป็นห้องโถงซ้ายมือติดประตูทางเข้าก็จะเป็นห้องน้ำอีกประตูหนึ่งก็จะเป็นห้อง นอนนะฮะอย่างนี้นะแล้วก็เป็นห้องโถงไอ้ห้องโถงคุณก็อาจจะใส่โซฟานั่งเล่นใส่โต๊ะกินข้าวอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอ เปิด พอเปิดประตูหลังก็จะเป็นระเบียงที่เราจะเห็นวิวสระน้ำที่บอกไปโอเคนะถ้าคุณสนใจนะครับผมดูแลให้คุณได้เลยในเรื่องของบ้านอสังหาที่ดินบ้านซื้อบ้านขายบ้านเช่าได้หมดเลยคุณติดต่อมาได้ ดีกรุ๊ป ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับแล้วก็เบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หก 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 หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ขอให้ทุกท่านมีบ้านเป็นของตัวเองโชคดีครับสวัสดีครับ